สวัสดีครับมาพบกับผมทางช่องร่มโพชาแนลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอนอกประเด็นสักนิดนึงเนาะ อันนี้เรามาอยู่กันที่ชัยภูมินะครับผมอยู่ที่บ้านแฟนเนาะ ก็ระหว่างข้าวรอเก็บเกี่ยวณตอนนี้นะครับผมก็ทำการ ปลูกผักนะครับผักที่ผมปลูกก็คือพริก เป็นพริกสายพันธุ์อัมพวาโกนะครับที่ผม ซื้อมาที่ร้าน แล้ววันนี้นะครับเป็นการปลูกพริกครั้งแรกในชีวิตนะครับของร่มโพชาแนลเลย ก็น่าจะ ต้องจับต้นชนปลายสักนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ผมทำคลิปมาเนี่ยผมไม่ได้อะไรนะครับแต่อยากจะเผื่อมีคนเนาะที่มีประสบการณ์นะครับ ในการปลูกพริกเผื่อจะแนะนำได้บ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยผมก็พยายามจด เพราะว่านาบริเวณนี้มันเป็นขอบบ่อนะครับขอบบ่อที่ไม่ได้ใช้งานอะไรละผมก็เลยถางเอาจอบถางแล้วก็ทำการ ขุดหลุมปลูกนะครับพริกตัวเนี้ย แล้วสรุปแล้วนะครับเมื่อสามวันที่แล้วฝนตกทุกวันเลย นะครับผมสังเกตว่าพริกที่ผมลงไปเนี่ยถ้าจุดไหนนะครับที่ดินมันแน่นๆดินมันเหนียวหนึบๆหรือว่าน้ำมันขังเนี่ยมันทำให้เหี่ยวนะครับเหี่ยวโทรมเลย วันนี้ผมก็เลยดัดแปลงนะครับก็เลยแก้ไข โดยการ เอาจอบเนี่ยมาขุดนะครับทำให้มันเป็นพูๆแบบนี้เลยเพื่อป้องกันน้ำท่วมขังเพราะว่าผมสังเกตแล้วว่าพริกเนี่ย หลุมไหนนะครับที่มีความชื้นเยอะๆเนี่ย มันเหี่ยวมันเฉานะครับแต่หลุมไหนนะครับที่มันอยู่บริเวณ สันดอนเนี่ยที่ว่าทำท่าจะแล้งไม่แล้งนะครับดินแข็งๆนะนะดินทรายแข็งๆเนี่ย มันรู้สึกว่ามันงามดีนะครับมันไม่เศร้าเลยมันงามดีก็เลย ได้โอกาสนะครับมาขึ้นภูแบบนี้เลยเนาะขึ้นภูแบบนี้เลยนะครับ นี่ผมก็ทำเป็นภูกะว่าไม่ให้น้ำท่วมขังเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการปลูกพริกปีแรกของร่มโพจะประสบความสำเร็จไหมผมทำทั้งหมดก็ประมาณอ่าสาม สามร้อยกว่าต้นนะครับก็ซื้อมาทั้งหมดสามถาดถาดละหนึ่งร้อยบาทนะครับถาดละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยครับเห็นไหม ผมก็ปลูกนะครับตรงไหนพอแซมได้แซมนะเพราะว่าเท่าที่ผมทำผักมานะที่ผมทำมะเขือยาวแตงกวาเนี่ยนะครับผมก็ลองศึกษาดูนะครับสังเกตจากประสบการณ์ตัวเองว่า ราคาผักเนี่ยมันจะไปขึ้นสูงช่วงเดือนตุลาคมหรือช่วงหน้าน้ำนั่นแหละหน้าน้ำหลากนั่นแหละนะครับผมก็เลยคำนวณว่าเออลองดูสิเพราะว่าพริกเนี่ยอย่างตอนนี้นะครับเขาก็มีแม่ค้ารับซื้ออยู่ แถวต้องใช้คำว่าแถวบ้านนะครับแถวบ้านแฟนเนี่ยเขารับซื้ออยู่ที่กิโลละยี่สิบบาทนะครับในช่วงนี้พริกมันเยอะ นะครับแต่ผมคิดว่าเดือนตุลาเนี่ยอาจจะขึ้นนะอาจจะขึ้นเพื่อจะฟุกนะครับก็ทำไว้เนาะ ด้วยข้าวราคาแบบนี้นะครับมัน มันยากเหมือนกันที่เราจะ หวังนะครับกับรายได้เราก็ต้องหาอะไรทำเสริมไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยผมก็ขุดถากเองหมดเลยนะครับถากเองถากเอง หมดเลยตอนนี้นะครับทำขึ้นเป็นภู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 ไว้ นะครับส่วนระบบน้ำก็ใช้ บัวรดน้ำนะครับเดินรดเนี่ยถ้ามันอยู่ที่ดอนๆอย่างเงี้ยผมว่ามันสดชื่น ผมก็เลยวันนี้ก็เลยตัดสินใจนะครับมาตั้งแต่เช้าแล้ว มาขุดเป็นภูเป็นภูเป็นภูไว้นะครับเพื่อป้องกันน้ำท่วมขัง เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับเนาะจะได้มีประสบการณ์ในภายภาคหน้าเนาะหรือว่าถ้าท่านใดนะครับมีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะหรือว่าท่านใดนะครับกำลังหาอาชีพเสริมอยากจะทำเป็นเพื่อนร่มโพก็ได้นะครับแล้วก็มาพูดคุยกันเพราะว่าหลังจากข้าวเก็บเกี่ยวเสร็จเนี่ยอาจจะได้เห็น อ่าคลิปนะครับของพริกแปลงที่ผมทำเนี่ย ตอนนี้ผมก็น่าจะใส่ปุ๋ยเป็นสูตรเดียวกับ แตงกวาแล้วก็พวกฟักอ่อนมะเขือยาวนะครับเนาะที่ผมคาดการไว้ก็แรกๆผมก็จะกระตุ้นรากนะครับด้วยไนโตรเจนก่อนที่วางแผนไว้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนาะผมก็จะเริ่มใส่เป็นปุ๋ยครบสูตรนะครับไม่ต้องเร่งต้นแล้วนะครับเร่งดอกไปเลย อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ